ช่วงนี้ใกล้ถึงในส่วนของเทศกาลสงกรานต์กันแล้วนะครับ
ครับ
หลายจังหวัดเนี่ยเขามีการเตรียมพร้อมนะครับมาตรการการรับมือลดอุบัติเหตุทางถนน และส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงของเทศกาลสงกรานต์หลังจากประชาชนเริ่มทยอยเดินทางกลับบ้านกันครับ ที่หน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระยาจักรีอำเภอเมืองพิษณุโลกพลตำรวจโทประจวบวงศ์สุข ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ลดอุบัติเหตุทางถนนและส่งเสริมการท่องเที่ยวช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2567 ตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาตำรวจแห่งชาตินะครับในการตั้งจุดตรวจการตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย รักษาความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อย การป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม อาวุธปืน ยาเสพติด ตลอดจนป้องกันเหตุร้ายที่อาจเกิดขึ้นในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ 2567 และเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนครับ
ที่จังหวัดนครสวรรค์ครับนายชุมพิษเดชรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปีนี้ที่จังหวัดนครสวรรค์ซึ่งถือได้ว่าเป็นประตูสู่ภาคเหนือในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับคาดว่าจะมีรถสัญจรผ่านกว่า 500,000 คันส่งผลให้มีอัตราเสี่ยงอุบัติเหตุสูงกว่าปกติ 2-3 เท่าจึงบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนดำเนินการตามมาตรการทั้ง 5 ด้านในช่วงควบคุมเข้มข้น 7 วันแห่งความปลอดภัยระหว่างวันที่ 11-17 เมษายนนี้นะครับ ตั้งเป้าลดอุบัติเหตุลง 5% จากค่าเฉลี่ยย้อนหลัง 3 ปี ควบคู่กับการตั้งด่านชุมชน 738 จุด บนถนนสายรองและใช้มาตรการเชิงรุกเคาะประตูบ้านครับ
ดูที่จังหวัดสุโขทัยกันบ้างนะครับ นางสงวนมะเสนา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบมาตรวัดน้ำมันเชื้อเพลิงครับ มุ่งเน้นตรวจสอบสถานีบริการบนถนนสายหลัก ที่คาดว่าจะเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับ ที่สถานีบริการน้ำมันบริษัทสุโขทัยนคร 2018 จำกัด โดยตรวจสอบเทียบกับถังตวงมาตรฐาน 5 ลิตร และ 20 ลิตร พบว่ามาตรวัดน้ำมันในสถานีบริการถูกต้อง ได้มาตรฐานความเที่ยงตรงที่กฎหมายกำหนด จังหวัดสุโขทัยมีสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิง 503 แห่ง 2,014 เครื่อง โดยสถานีบริการเส้นหลักเช่นสุโขทัยพิษณุโลก หรือสุโขทัยตากนะครับ แล้วก็สุโขทัยกำแพงเพชร ผ่านการตรวจสอบและได้มาตรฐานความเที่ยงตรงแล้ว 100% ครับ